สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้มารีวิวเทน่า ท้ายมนนะครับเป็นตัวแรกๆนะครับเป็นตัวปี 2540 นะครับเอกสารเล่มชุดโอนครบ เครื่องเงียบๆนิ่มๆเครื่องดีอยู่ครับภาษี68นะครับ สามารถว่าทำเรื่องโอนได้เลยนะครับ ที่ว่าไว้เนี่ยพี่น้องเอ้ยฝนมันสิตกครับ มืดฟ้ามากนะครับ ช่วงนี้ฟ้าฝนตกดีเมื่อกี้ก็ตกไปเมื่อกี้นี่ครับน้ำยังหงอยู่เลยนะครับ เทน่า แม็กแท้ติดรถนะครับแต่ว่าคนละสีนะครับ ภาษี68นะครับใช้งานต่อได้เลยนะครับเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวนะครับ เบรกหน้าหลังใช้งานได้ปกติ นะครับ3จุดไม่เชื่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องรถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0612812594 นะครับ รถไม่มีแบตนะครับ ต่อภาษีใช้งานได้เลยนะครับ ชินโชคดียางดีไม่เยอะไม่ซึมนะครับ ไม่ได้ล้างนะครับ เครื่องแห้งๆครับ เป็นรถจอดนานนะครับรถไม่ได้ขี่รถจอดนาน ดิดเบรกหลังใช้งานได้ปกตินะครับ ยางหลังก็เหลือๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ กระจกแท้ติดรถนะครับ ประมาณนี้นะครับ สัญลักษณ์ต่างๆก็ยังนะครับ 2 ทีก็แยกต่างหาก นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ไม่ได้กดโฉกนำเนี่ยตัวนี้ เดี๋ยวผมวางโทรศัพท์ก่อนนะครับ มันได้กดโชคด้วยครับ รถมันจอดนานนะครับ มันประมาณนี้ครับผม เครื่องก็เงียบอยู่ไม่ดังนะครับ จะให้ดีก็ต้องล้างคาบูมันแหละ ไฟก็ใช้ได้อยู่นะครับ เครื่องก็เงียบอยู่ครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ ตามนี้นะครับพี่น้อง ไฟเลี้ยวก็ออกครับแต่ว่ามันไม่มีแบตนะครับ รถเทน่าตัวแรกท้ายมนปี 2540 เอกสารเล่มชุดโอนครบ เครื่องดีภาษี 68 คันนี้ราคา 6,900 ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ราคา 6,900 ส่งฟรีบุคคล 2 จำพวกนะครับ จำพวกที่ 1 คือท่านที่เคยซื้อกับผมแล้ว อาจจะเป็น1คัน2คัน3คัน4คันก็แล้วแต่นะครับ ถ้าท่านไหนเคยซื้อกับผมแล้ว คันนี้ให้โปรโมชั่นส่งฟรีนะครับ แล้วก็บุคคลประเภทที่2ก็คือคนที่ให้กำลังใจโดยตลอดในทุกๆคลิปประมาณนี้แหละครับ หรือว่าเกือบทุกๆคลิป หรือว่าส่วนมากนะครับ อย่างเช่นว่าท่านที่ส่งรูปดอกไม้มา ส่งรูปหัวใจให้ ยกโป้ให้ ส่งรอยยิ้มให้ หรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจ บุคคลนี้ก็ส่งฟรีทั่วไทยเช่นกันนะครับ ในเขตประเทศไทยส่งให้ฟรีเลยนะครับ คือบุคคล2จำพวกนะครับ แต่ทุกๆท่าน ก็มีสิทธิ์ได้รับส่งฟรีเช่นกันนะครับ แต่ว่า ท่านก็ทำตามกติกาเรานะครับ ในคันต่อๆไปทางร้านเราก็จะมีส่งฟรีให้นะครับ รถเทน่า ปี 40 เอกสารเล่มชุดโอนครบคันนี้ราคา 6,900 นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 061-281-2594 นะครับ ใกล้ไกลส่งได้ทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทาง มีบริการซื้อขายแลกเทิร์นนะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะโอนกรรมสิทธิ์นะครับ โอนกรรมสิทธิ์ครอบครองกรรมสิทธิ์เอง ทางร้านเราก็โอนให้ได้นะครับ โอนกรรมสิทธิ์รถเป็นชื่อคุณภาษี 69 แล้วค่อยส่งก็ได้นะครับ ถ้าท่านไหนขี้เกียจไปเดินเรื่อง ขี้เกียจไปนั่งรอนะครับ รำคาญ เสียเวลาอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าไม่ว่างงาน หรือว่า ห่างอยู่ห่างไกลจากขนส่งอย่างเงี้ยนะครับ ทางร้านเราทางช่องเราก็สามารถโอนกรรมสิทธิ์ให้ท่านได้นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2540 นะครับ เป็นรถ 110 ซีซีนะครับ รถดังครั้งอดีตนะครับ Honda Nova Tena Super ด้วยละมั้งนี่ครับ เพราะว่า มันก็มีคาดมือนะครับ แต่รถคันนี้มีตำหนิอย่างหนึ่งคือเคยติดพ่วงมานะครับ แต่ว่าก็ไม่เสียศูนย์นะครับ ไม่เสียศูนย์ขี่ใช้งานได้ปกตินะครับ หรือว่าท่านไหนจะไปใส่พ่วงก็ได้เลยนะครับ แถวอีสานบ้านเราผมไปส่งเองนะครับ แถวภาคใต้ภาคเหนือมีรถตู้ทึบไปส่งถึงหน้าบ้านบริการถึงหน้าเรือนนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวนิดนึงนะครับ เมื่อวานนี้ผมมารีวิว อากิร่าราคา 2,900 นะครับ ตอนนี้ก็ติดจองมัดจำอยู่นะครับ แต่ว่ายังหารถส่งยังไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีเอกสารนะครับ เอกสารมันมีแต่ป้ายทะเบียน เราต้องไปเดินทะเบียน ไปเดินเอาเอกสารตามป้ายทะเบียนอย่างนี้ครับ คนส่งถึงจะกล้าส่ง งานช่วงนี้จึงรออยู่นะครับ ถ้าไม่ได้ยังไงก็ <laughs> เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ชมอีกนะครับ ถ้ายังแต่ว่าถ้าไม่ยังก็จะปล่อยไปนะครับ ราคา 2,900 ตอนนี้ก็ติดจองมัดจำอยู่นะครับ ส่วนคันอื่นๆก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็มารีวิวเวฟ 110i นะครับ เวฟ 110i ตอนนี้ยัง 3 คันนะครับ สตาร์ทมือทั้ง 3 คัน ภาษี 69 2 คัน แล้วก็ภาษี 66 2 คันนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจรถเวฟ 110i สตาร์ทมือไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ หรือว่าจะไปเลื่อนๆชมในคลิปก่อนหน้านี้ ก็ผมก็ลงไว้นะครับ ผมลงไว้ทั้ง 3 คันนะครับ <coughs> สีขาวดำ1คัน แล้วก็สีน้ำเงินล้อธรรมดา1คัน สภาพดีสีสวยครับ แล้วก็สีน้ำเงินสภาพดีสีสวยล้อแม็ก1คันที่ผมไปถ่ายอยู่ทุ่งนานะครับล้อแม็กสีคันสีน้ำเงินนะครับ พี่น้องชอบคันไหนสนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ ส่วนเทน่าคันนี้ราคา 6,900 นะครับ ส่งฟรีทั่วไทยนะครับสำหรับบุคคล2จำพวกนะครับ ท่านไหนมีสิทธิ์ก็ทักโทรมาได้นะครับ ที่เบอร์ 061 281 2594 นะครับ แถวอีสานบ้านเราผมไปส่งเองนะครับ ตอนนี้ก็เหตุการณ์บ้านเมืองก็บ่ปกติปานใดพี่น้องเอ้ยเสียงปืนเสียงเครื่องบินก็โหมกระหน่ำกันแต่ว่าก็ พี่น้องก็ยังอยู่กันอยู่นะครับก็อยู่นำกันไปนี่นะครับเบิ่งกันไปนะครับผมก็หลบๆซ่อนๆหลบๆลี้ๆหลบๆหลีกๆอยู่พอปานนี้ล่ะครับพี่น้อง อยู่ก็อยู่กันไปนะครับเพราะว่าผมอยู่เส้น226นะครับมันก็ห่างพอสมควรอยู่นะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องผู้ใดอยากให้ไปส่งนะครับผมแห่งอยากหนีจาก <laughs> อยากหนีจากบ้านจากซองเด้อครับทางอุดรขอนแก่นบึงกาฬหรือ ทางเลยทาง สุรินทร์บุรีรัมย์ พุ่นล่ะครับไปทางรัตนะไปทางเอียงประมาณพุ่นนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับเด้อรถคันนี้รถหนาใส่ได้ครับรถเอกสารครบโอนได้เลยนะครับภาษี68นะครับบัตรเจ้าของเพิ่นพูนเมิดฮอดปี72พี่น้องใส่งานยาวๆนะครับเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวนะครับ พี่น้องบ่ต้องไปซื้อรถแพง พี่น้องเอาเทน่านี่ไปใส่พ่วงเกี่ยวหญ้าไปไฮ่ไปนาก็ได้นะครับ เฮ็ดก็เฮ็ดบ่ยากครับ สมมุติว่าคันเฮาสิเปลี่ยนแหวนลูกสูบ มันก็น็อตแค่แปดโต 10 โตครับ น็อตคอท่อไอเสียสองโต ก็น็อตฝาสูบสี่เป็นหก ก็น็อตเสื้อสูบอีกสี่โต ก็เป็น 10 โตนะครับ ไขน็อต 10 โตนี่ออกก็ซ่อมได้แล้วนะครับ สองจังหวะเป็นรถที่ซ่อมง่ายนะครับ บ่ต้องมีมากมีเมิกหยังให้วุ่นวายมากมายนะครับ มีก็มีแบบง่ายๆนะครับ ก็ใส่คือเก่ามันก็ติดขี่ได้นะครับ อะไหล่ก็บ่แพง อะไหล่ก็หาง่ายนะครับ ล้อก็ล้อแม็กนะครับ เอาพ่วงมาใส่ ถ้าพ่วงล้อแม็กนี่ก็ โอ้ย ใช้งานจนลืมคาวนะครับ บัดนี้ส่วนคันออโต้นะครับ ออโต้ก็ยังสองคันนะครับ เป็นสกูปปี้ไอปี 20 แล้วก็สกูปปี้ไอปี 2022 นะครับ พี่น้องมักคันใดสนใจคันใดก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ หรือว่าพี่น้องมักคลาสสิกนะครับ คลาสสิกก็ยังอยู่สองคันนะครับพี่น้อง พี่น้องมักสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 061 281 2594 นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์นะครับผม ส่วนเทน่านะครับ ราคา 6,900 นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็จะขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบนะครับผม ส่วนเทน่านะครับ ราคา 6,900 ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ผู้ใดมีสิทธิ์ก็มาใช้สิทธิ์เด้อครับ สำหรับเทน่าคาดมือเครื่องดี ภาษี 69 เอกสาร เอ้ย ภาษี 68 เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังมาโดยตลอดนะครับ บ่ว่าสิเป็นโทรศัพท์ทุกเสียงทุกสายนะครับ มื้อนี้ โอ้ย มีโทรศัพท์โทรมาหลายเป็นตาหน่ายหลาย หลายกว่ามื้อปกตินะครับ เพราะว่าอากิระเป็นเหตุนะครับ สำหรับผู้ใดโทรมาบ่ทันได้รับ ก็แสดงว่าผมรับสายอื่นอยู่จั่งซี้นะครับ อันบัดโทรมาก็โทรมาพร้อมกันนะครับ บัดยามเฮารับสายหนึ่งอยู่ สายหนึ่งก็โทรมาจั่งซี้ ผมก็เลยบ่จักสิรับจั่งซี้นะครับพี่น้อง ก็เลยรับสายคุณบ่ทันได้ได้นะครับ ก็รับสายอื่นก่อนอยู่นะครับ คันถ้าหากว่าพี่น้องโทรมาบ่ติด ผมบ่ทันได้รับ ก็โทรกลับมาใหม่นะครับ ที่เบอร์เก่า บ่แม่นว่าผมเฮ็ดยากอิหยังอยู่นะครับ ติดอีกสายหนึ่งอยู่นะครับผม ก็โทรกลับมาใหม่ครับผม แล้วก็ทุกเสียงทุกสายทุกรูปหัวใจก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ทุกกำลังใจทุกแรงใจนะครับผม แล้วก็ทุกๆท่านที่อุดหนุนทางช่อง และทุกๆคนที่ติดตามนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ